เจ๊เจ้าเป็นหยัง
ผู้ที่มาหาใส่ที
ได้ได้ได้ครับผมครับ
ฮะ
ผู้ผู้ที่มาหาใส่
หุย
ครับ
ที
เฮ้
โอ้เจ๊ดำล้มตึงเลย
เอ๊ะมันเป็นอย่างเจ๊เมื่อกี้
เอาส่วนหาหาแห้งกันยังมาอยู่
ครับครับ
บ่
ผัวเมาแพงค่ะโทรไปเมื่อกี้เนี่ยง่ายเลย
หงายท้องเลย โอ
เจ๊ดำสิรวย้กับงวดนี้แหละพี่น้องเอ้ยหาหา
บ่ พี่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 บ่าวว่า อ่ะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจ๊ดำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ
เจ๊ดำ
ครับ
มื้อนี้มากันหลายซองเนาะ มาอย่างนี้
ครับ มาตามแนวทางเจ๊ดำมาตัง
จะมาถามว่าเมื่อคืนเนี่ยเจ้าโดนถีบเนี่ยมันจริงไหม
โอ้ยหงายปังงางพุ่นแล้วค่ะ
โอ้
ผัวโทรไปลอตเตอรี่ตัวนี้เอาไว้เบิดเลยว่าซั่น
เดี๋ยว เท้าความเนาะ
แม่น
ตอนที่ลงไป ปู่แปดศอกเนาะเจ๊ดำกรีดลั่นเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอขึ้นมาบ้านเบิกทรัพย์นี่สงสัยปู่ตามมาถีบหรือเปล่าครับเจ๊
กับบ่แน่คือกันอยู่ดุยหงายแหม
เนาะ ตกเก้าอี้เลย
ตกเก้าอี้หัวหัวฟาดดังโปกอยู่ยังเจ็บบ่ทันได้เซาอยู่
โอ
ก็นั่งอ้ยู่ยังนั่งอะหงายเงิบโลด
โอ้
ว่า
ครับ
สิหันไปเบิ่งไอ้บ่าวแล้วสั่งลอตเตอรี่
เออเออเออ
ปาดมาสั่งค่ะแต่ตัวนี้มีเท่าไหร่เอาหมดแม่ก็เลยสิหันไป หันจะได้หงายต่ำลงโลด
ครับ หงายเงิบเลย
หงายเงิบเลย
ครับ สงสัยก็เหมือนงวดที่แล้วนะซื้อแต่หนึ่งเก้านะเก้าหนึ่ง
ค่ะ
เออ
แม่น
ไม่เอาลอตเตอรี่
อ
เก้าหนึ่งบ่เอาเก้าหนึ่งเอาไปเบิกทรัพย์
ืม ครับ
เอาแต่หนึ่งเก้าอย่างเดียวนะครับผม
ค่ะ คนขายลอตเตอรี่ว่าเก้าหนึ่งเอาบ่เจสันบ่บ่เอาแต่หนึ่งเก้าว่าสัน
อืม
เก้าหนึ่งบ่เอาสันเบิกทรัพย์ออกมา ที่หลัง บ่มีหนึ่งเก้าเลยเอาเก้าหนึ่ง
กวาดหมดเลย
กวาดเบิดเลยเพิ่นเลยได้ผู้เดียว
อืม
ค่ะก็สิแม่น เจดำนี่แหละเนาะบ่ถือผู้เดียวสองหัว
ครับ
กดทุกเรียเสาหัวเจ๊ดำนี่ครับเสาหัว
เจ๊ดำเป็นสองหัว
<laughs> เก้าหนึ่งไม่ถูกแต่เจ๊ดำ
เจ แม่น <laughs> บ่ถือแต่เจดำอะค่ะ มื้อนี้สิมาเว้าความฝันสู่ฟัง
อื มครับ
แต่ก็บ่เคยฝันจักเทื่อก็เคยเว้าอยู่ว่าฝัน แต่จำบ่ได้จักเทื่อ
ครับ
เมื่อคืนโดนถีบก็เลยไปฝันใช่ไหมครับผม
แม่นค่ะ
โดนถีบ
สงสัยปู่สิว่ามึงจำยากหลายถีบมันจักบาทก่อนนะ
โดนถีบฝันเลย
โอ
กะสิแม่น้เนาะ
ก็เจ้าไปกรีดเสียงดังเนาะ
ตกใจแหมอยู่ซื่อๆสวบกลับรถเนาะซะก็ตื่นตัวเออ
เออ F
อยู่ซื่อๆน่ะ
เอฟ ซีบอกว่าทำไมเจ๊ดำร้องเสียงดังจะตกใจเขาว่าอย่างเงี้ย
ตกใจ อยู่ซื่อมาทางหลังเนาะมันก็ตื่นนั่นตัววืบมาบาดเดียว
อืม เออ มันเป็นยังไงความรู้สึกวืบมาเหรอครับเจ๊
คือจังสวบกลับจังซี่ล่ะ
สอบกลับ
อธิบายบ่ถูก
มันเป็นจังไดสอบกลับ มันจังไดสอบกลับ
กรี๊ดเลย
เฮ้ยมันก็ตกใจมันใส่เบิดขี้เบิดตดพุ่นแหล้ว
โอ
โอ
เฮ้ยเสีย้งมีเท่าใดใส่เบิดเลยแล้วจีดำเมื่อคืนนี่
้ โอ
อื้ม
บัดขึ้นมาก็สิว่ามึงมัน จำยากหลายก็สิมึงจื้อยากหลายจำยากหลายถีบก็นาน
เออ โอ
หรือไม่ก็มึงหนว้กหูหลายถีบมึงก่อนนะ
แม่น
ถีบตก
หงายเงิบเออ
ตกเก้าอี้เลย
ตกเก้าอี้หัวฟาดโปกพุ่นแล้วค่ะ หันไปเบิ่งไอ้บ่าวสั่งลอตเตอรี่ตกใจผัวคือสั่งหลายแท้นะ
อืมอืม
นั่นล่ะบัดนี้ก็ไปนอนเนาะค่ะ
เออ
ก็บ่แม่นว่าฝันดอก เจ๊ดำก็ว่าบ่ฝันคักๆบ่แม่นฝันดอก เพราะว่าเป็นคนที่จำความฝันบ่ได้
ครับ
ค่ะแต่มาคือจังมีคนมากระซิบข้างหูบอกให้สวดมนต์ สวดมนต์นี่ล่ะซิบกระซิบใส่สวดมนต์มาเรียบเรียงเบิ่งคักๆว่าเพิ่นให้สวดอีหยังอะนะให้สวดบทใดให้เป็นภาษาอีหยังหั่นแหม
ครับ
มาเบิ่งคักๆเอ้าคือจังภาษาคาอันคือจังอัน เพิ่นมาบอกให้สวดคาถาพญายมแท้เพราะว่ามันมาทำน้
โอ
องเดียวกันหั่นนะ
ครับผม
ก็จำได้ตอนหนึ่งเขาสิลุกไปขายของก็จำได้ ก็ได้สวดอยู่ได้ว่าเจ้าของจำได้โอ้จังไดเพิ่นก็ให้สวดบทนี้คักเด้อว่าซั่น
อืม
นางเรียบเรียงอ่ะแต่ว่าถามว่าฝันบ่บ่แม่นฝันจังได๋เจ๊ดำก็มั่นใจว่าบ่แม่นฝัน
ครับ
เพราะว่าเว้าสู่ไอ้บ่าวฟังอยู่ว่าคือจังมีคนมากระซิบอยู่ข้างหู ให้สวดมนต์
ให้สวดมนต์แล้วก็
แม่น
บอกเลขด้วย
มาสวดไปสวดมากระซิบแล้วซ้ำใส่หู
อืม
อืม
สามตัวพุ่นแล้ว
โอ
อ
เออมัน้นั่ง
ืม
คิดจนหัวสิแตก เพราะว่าเป็นคนที่สิจำหยังเป็นคนความจำสั้น
ครับ
แป๊บๆก็ลืมแล้วนะ
ครับผม
อันนี้ตื่นขึ้นฟ้าวเขียนไว้เลยย่านเจ้าของลืม
อืม
สะเดิดขึ้นกระซิบบอกสามตัวฟ้าวลงมามาหนึ่งเข่าตีสามเพื่อจะออกไปขายของปิงเนาะ
ครับ
รีบเขียนเลขไว้เลย เขียนไว้ก่อนจังมาเรียบเรียงเพิ่นให้สวดบทใดหั่นละ
อืม
ที่ไปที่มากอะไรก็ว่าสิ
อืม
ว่าสิบ่บอกดอกนอดเพราะว่าเจดำเป็นคนบ่ค่อยฝันเนี่ยบ่ฝันอีหลีบ่เคยลงฝันเจ้าของ
อืม ครับ อ้าวแล้วเลขเลขลับนี่คือหลุดใช่ไหมเจ๊
หลุดเลขลับหลุดเด้อค่ะงวดนี้เลขลับหลุดพี่น้องบ่มาค่ะ
งวดนี้ไม่มาใช่ไหม อืม
ถ้าหลุดถ้าหลุดแล้วเพิ่นสิบ่ส่ง
โอ
สิเว้น้ไปประมาณงวดสองงวดเพิ่นจะส่งอีกรอบหนึง
ครับครับ
แต่ก็สิได้ถามเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นสิส่งให้บ่นะหลุดบ่หลุดก็ส่งโลดนะนะ
ครับ
นั่นล่ะแต่ว่างวดนี้เพิ่นบอกว่าบ่ส่งเลขลับนะ
อืม ครับ
เพราะงวดที่แล้วมันหลุด ถ้ามันเข้าเพิ่นก็สิส่งให้ตลอดแต่ถ้าหลุดเพิ่นสิก็คือจังว่าชาร์จแบตเห็นไหม
โอ
แบตเบิด้ก็ชาร์จซะก่อนจังเสียบใหม่จังซี่นะ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ
แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะเจ๊เนาะเอาทีนี้
แม่นค่ะ
ที่
มากระซิบเนี่ยตัวไหนครับเจ๊เออ
มากระซิบตัวไหนครับผม
กระซิบนี่คือได้ยินนี่คือห้าสามห้าว่าซั่นเป็นเสียงผู้ชายผู้เฒ่า
อืม
เสียงแบบแหบๆไหมเสียงแบบ
แบบกระซิบอะไรไงกระซิบกระซิบดังๆเลย
เออ
เสียงคือจังผู้เฒ่าเพิ่นเว้าถ้าแม่นบ้านเฮาก็เทิงเคี่ยวหมากก็สิเคี่ยวหมากเว้าไปหั้นแหม
เออเออ
อืม
นั่นล่ะไอ้บวกสวดมนต์พาสวดมนต์เฮาก็สวดไปนำเพิ่นอยู่
ครับ
ถามเป็นคือจังครึ่งตื่นครึ่งหลับครึ่งตื่นครึ่งฝันเนี่ย
อืม
สวดแล้วแล้วว่าสิลงจุติจูตังว่าซั่น
อืม
แล้วก็
แล้วบอกเป็นตัวเลข
แล้วก็กระซิบบอกตัวเลขคือจังว่ามึงจะปึกหลายว่าจังใดนี่ล่ะเจ๊ดำจำบ่ได้เนาะคือจังว่าสามห้าจังซี่แหม
บอกว่า
ห้าสามห้า
เออ เพิ่นกระซิบมาแบบนี้อะนะ
หางเดียวเลย
หางเดียวเลย
กระซิบเบาแท้เนาะ
แม่น
อืม
เป็น คือจังเป็นคือจังเพิ่นเว้าคือจังเป็นบทสวดมนต์นำหั่นน่ะบอกเลขความบทสวดมนต์นำจังซี่
ครับ
ค่ะ อันนี้เพิ่นว่ากระซิบหั้นนะหงายมื้อคืนนี่ล่ะก็สินำบอกลูกที่ใดบุ
อ
ปึกแหมื
ม
ย้านบ่เอาคืองวดเบิ่งหนึ่งนี่ที่ใดบุ
โดน โดนเต็ม ๆ เลย
โดนเต็มเต็มหงายต่ำโลดค่ะพี่น้อง
โอ้เห็นเห็น
ต้องไปเบิ่งในคลิปโอปอเด้อท่าหงายนะ
เจ๊ เจ๊ เจ๊เห็นไหมครับ
ฮะ ตอนถีบนั่นบ่
ตีนน่ะ อา ตีนนะครับ
บ่เห็นน่ะ
ไม่ ไม่เห็นเนาะ
บ่บ่บ่เห็นตีนเลยแต่ว่ามึน <laughs> บ่เห็นตีนเลยมึนก็จัง
เออ
เปิงเงิงไปจังสี่แหมวงเกือบแตก
เออ ๆ
ถ้าผู้ใดอยากเห็นช็อตเด็ดไปเบิ่งในคลิปโอปอเด้อ ไว้ไว้ผู้จับกล้องก็ได้
เออ
<laughs> บ่มีผู้ใดได้ค่ะมีโอปอกับเจน้องเนี่ยได้เบิ่งส่ง
อืม
ช็อตนั่นค่ะทางทางเจดำก็บ่ได้คือกัน
อืม โอ
ครับพ่อ
เพราะว่าเป็นค้นหงาย
พ่อบ่าวก็โทร
เพราะ
เป็นคนหงาย
สั่งลอตเตอรี่
เพราะ เพราะ
แม่น
นะครับผมห้าห้า
เป็นคนหงาย
พอเป็นคนหงายที่ถ่าย
ค่ะ เพราะ
พอ
เจ้าของอีก
ว่าผัวโทรสั่งหาหา
เออ
ลอตเตอรี่หาตัวหาหาเบิกทรัพย์นั่นนะขอปู่แปดศอกเมื่อคืนนี่เนาะ
เออๆ เออ ๆ ๆ
กลับมาพากันมานางผัวเลยโทรสั่งลอตเตอรี่
อืม
ว่ามีเท่าไหร่เอาหมดสั่นก็เลยหันไปปาดว่าสั่นพอแต่ปาดก็หงายทวนหล่นละเนาะ
อืมเหมือน
อืม
เออ
ปู่ผลักเพิ่มไปอีกเนาะ
แม่น <laughs> จังสี่นะก็เลยเจ็บบ้านเศร้าอยู่ดังโปกโหลดหัวนี่
อื ม
อืม
ถ่ายถ้อยนี่ก็สิว่ามึงปึกแท้เนาะ
อ๋อ ไหนโชว์ตัวเลขให้ดูหน่อยครับเจ๊
นี่ ได้ล่ะนี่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 อันเรียบเรียงไว้นี่เขียนไว้
อืม
อาๆๆ
นะพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้นี่เจดำมากคักนี่ซื้อเบิดหลายแล้วนี่
อ้าว แล้วสามแปดมาจากไหนเจ๊
เสี่ยงซื้อ สามแปดสาม
เจ๊ชี้
ก็
สามแปดนี่เด้
ชี้ไม่ถูกเลยเจ๊
นี่แม่นี่
<chuckles>
สามแปดนี่แม่นบ่ใช่ล่ะ
แปดกับสามตัวตัวกันนะ
เออ เนี่ยเนี่ยแปดนี่สามแปดมาแต่ใสแม่นบ่
อืม
แปดแปดกับสามมันตัวเดียวกัน นี่นะแปดกับสามมันตัวเดียวกัน
แปดกับสาม ตัวเดียวกัน
แมนกับกันไว้
อ๋อเลยกันไว้นะครับ
เนี่ยเขาเลยกันไว้ค่ะ
อืม
ไอ้ห้าแปดห้านี่คือตัวกันนะครับผม
แมนอันนี่นี่ห้าแปดห้าเป็นตัวกันเพราะแปดกับสามมันตัวเดียวกัน
อืม
ตัวนี้นี่ที่เพิ่นมากระซิบใส่เจดำเนี่ย
ครับ
ห้าสามห้านี่ เสียงผู้เฒ่าเขี่ยวหมากล่ะเบิ่งส่ง
อืม
เพราะว่าภูมิอยู่บ้านเจดำเพิ่นก็ดีอยู่แหม
อืม ครับ ๆ
เนี่ยภูมิอยู่บ้านเจดำนะถ้าแตกงวดนี้ได้สามตัวจริงๆเด้อที่ได้ตั้งศาลพระภูมิให้เพิ่นอยู่
โอ
เพราะว่าเพิ่นมาขอกินข้าวกับไอ้บ่าวแหมคิดว่าได้นี่
้ ครับ
เพราะว่าไอ้บ่าวเราเห็นเนาะ
อา
นั่นล่ะ
ก็เป็นความฝันเนาะเจ๊เนาะ
แม่นบ่ฝันดอกจังได้มั่นใจกะว่าบ่ฝัน
เป็นความฝัน คือได้ยินครึ่งหลับครึ่งตื่น
ได้ยินครึ่งหลับครึ่งตื่นสิเพราะว่านาฬิกาปลุกสิลุกขึ้นมานึ่งข้าวตีสามแหม
อย่างงี้เปล่าเจ๊ อืม ครับเอา
ก็สิว่ามึงปึกมึงหนาหลายนั่นตั่ว
แคปหน้าจอไว้นะครับผมสำหรับเลขกระซิบนะครับ
ค่ะ
ของเจ๊ดำนะครับ
ค่ะผีกระซิบสิว่าพรายกระซิบก็ว่าได้
อืม
เนาะเจ๊ดำก็บ่เคยเจอแบบนี้
ก็เป็นแนวทางนะครับผม เอายังไงก็ขอขอบคุณเจ๊ดำครับผม สำหรับแนวทางนะครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ